สวัสดีครับ หลังจากที่ อี พี ก่อนเนาะที่ผมไปหาเห็ดแล้วมัน <laughs> ไม่มีเห็ดนะครับ ผมก็เลยมาอีกป่าหนึ่งนะผมผมคิดว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาหาหน่อไม้กลับไปแกงนะผม นี่ตอนนี้ผมเข้ามาในป่าแล้วนะครับ จุดข้างหน้านี่ก็เป็นร่องน้ำเนาะตอนนี้คือมีน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าฝนก็ ตกบ่อยอยู่ครับทางนี้ นี่ เดี๋ยวจะได้ดูสภาพป่าเลยเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ยอดผักน้ำก็งอกสวยนะครับผม แต่ว่าน้ำยังไม่ไหลนะครับ นี่อันนี้คือต้นผักน้ำนะครับผม เป็นผักตระกูลเฟิร์นนะครับสามารถกินได้นะครับผม เอ๊ะเราจะเก็บไปด้วยดิเก็บไปดีกว่าครับผม ครับผมส่วนที่จะเอาไปกินก็คือส่วนยอดนะครับสามารถที่จะเอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกกินได้นะครับผม นี่ผมตอนนี้ผมลงมาเดินในน้ำนะครับผม นี่ยอดผักน้ำสวยๆครับ อี พี ก่อนไปหาเห็ดก็ ไม่ค่อยมีนะครับ ว่าชาวบ้านน่าจะเอาไปหมดนะครับ ตอนที่ผมกลับลงมานี่ชาวบ้านก็ ยังมีทยอยขึ้นไปนะผมก็ เป็น เต็มรถกระบะนะครับ โอ้ตรงนี้น้ำลึก จึ๊ก โอเคเดี๋ยวขึ้นเดินทางนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าน้ำมันลึก ทางนี้เห็ดก็น่าจะยังไม่ออกนะครับผม เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงปืนนะครับ เฮ้ย อันนั้นเป็น น่าจะลูกปลาครับผมแต่แม่มันไม่รู้อยู่ไหนนะ น่าจะเป็นพวกลูกปลากั้งครับ อ๋อลูกออสครับไม่ใช่ลูกปลากั้งนะ เห็นไหมฮะ กลุ่มดำๆนะครับ เป็นฝูงลูกออสนะครับผม โอ้ ผักหนามก็ตามชื่อฮะลำต้นมัน มันมีหนามอยู่นะครับ นี่วันนี้อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้อะไรก็ได้ผักเลยครับ ไป จุ๊บ นี่ครับผมตรงนี้น้ำไหลนิดหน่อยนะครับ เป็นลำธารเล็กๆนะครับผม แต่ว่าในในช่วงที่น้ำมาเยอะคือตรงนี้คือท่วมหมดนะครับ แล้วก็กระแสน้ำค่อนข้างจะแรงเนาะบางทีเนี่ยเดินข้ามแทบไม่ได้นะครับตรงนี้ ขึ้นเดินตรงนี้ดีกว่า นี่พวก กอไผ่ก็ขึ้นอยู่ทั่วไปนะผมแล้วก็นี่ต้นบุกนี่ก็กินได้นะครับ โอ้ยอดผักหนามเยอะเลยครับผม นี่ เก็บยอดผักหนามกลับ ไปกินที่บ้านนะครับผม นี่โอ้มีแต่ยอดสวยๆครับ อันนี้สงสัยผม มาถูกจังหวะที่ชาวบ้านยังไม่มาเก็บนะผม จริงๆจุดนี้เนี่ย ผักน้ำนี่ชาวบ้านเก็บบ่อยนะครับ มาบางครั้งก็ไม่ทันนะ รอบนี้ก็ถือว่าโชคดีนะผม โอเคเดี๋ยวค่อยหาถุงใส่นะครับ นี่ครับผม ผักน้ำสดๆจากป่าครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหาถุงใส่ก่อน นี่ครับผม ผักน้ำได้เตรียมถุงนะครับ <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้ผักแล้วครับวันนี้ โอ้ โอ้น้ำเย็นดีครับผม ข้อเสียก็คือยุงเยอะมากครับ นี่ผักน้ำไม่มีให้เก็บทั่วไปผมโอ้โหโอ้โหลื่นครับ นี่ โอ้ด้านบนก็มีครับผม เดี๋ยวผมจะลองหาหน่อไม้ บริเวณนี้ดูนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ดูตามกอไผ่นะครับ นี่ครับผักน้ำเต็มเลย เฮ้ เห็ดครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรนะ แต่ว่ามันมีดอกเดียวอ่ะ เอาไว้นี่แหละนะครับให้มันเป็นเชื้อนะอ๋อมีหลายดอกอยู่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวเอาไปถามแม่ผมนะถ้ากินไม่ได้ค่อยทิ้งนะ <laughs> นี่ผมมาเจอหน่อไม้นะครับ โว้ นกครับ บินไปละ โอเคนี่ครับผม วันนี้ผมอันนี้คือเป้าหมายครับผมจะมาเอาหน่อไม้เนาะเดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปแกงครับ จุ๊บ นี่มีดอกหน่อหนึ่งครับผม ผมเอาไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า <laughs> มือหนึ่งผมต้องจับกล้องเนาะ หน่อใหญ่ๆเลยครับ แล้ว กบไว้นะครับผม ตรงนี้อีกหน่อหนึ่งฮะ แต่ว่า โอ้โห อันนี้หน่อหน่อเล็กนะครับผม นี่ โอเคผม วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าผม กะว่าจะไม่ได้เข้ามานานนะผมเพราะว่ายุงมันเยอะเนาะช่วงนี้ต้องทำเวลานะผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานวันนี้ครับก็ นะครับอันนี้เป็นผักผักหนามเนาะนี่ผักหนามหนึ่งถุงนะครับผมเป็นผักหนามสดๆจากป่านะครับผมอันนี้ก็จะเอาไปลวกนะครับผมลวกแล้วก็ กินเป็นผักเหมือนผักธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะผม หน่อไม้นี่ผมจะเอาไปแกงนะครับ โอ้โห นี่หน่อไม้ก็ พอแกงอยู่นะครับผมเพราะว่าได้หลายหน่อเลย นี่ครับผมหน่อสุดท้าย นี่ผลงานวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผม สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคนที่ชอบสายป่าเนาะก็ ฝากติดตามครับผมโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พีหน้านะครับสวัสดีครับ